ถ้าความรักของน้องๆเนี่ยเกิดขึ้นจากพรหมลิขิตกับความรักที่เกิดจากเราลิขิตเองอย่างไหนจะดีกว่ากันค่ะ เราคงต้องให้ตัวช่วยสำคัญในเรื่องของความรัก บอกความรู้แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้แล้วล่ะค่ะ เชิญคุณหมอพันศักดิ์เลยค่ะ
พรหมมาจากคำว่าพระพรหมพระพรหมคือพระผู้สร้าง พระพรหมเนี่ยถึงจะมีหลายหน้าแต่ทุกหน้านั้นให้ความเมตตาต่อมนุษย์หมดเลย เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้คำว่าพระพรหมลิขิตคือพระพรหมให้โอกาสคนสองคนมาเจอกันต่อมาก็คือใช้คำว่าคนลิขิตคนลิขิตเนี่ยเกิดในสมัยโบราณสมัยปัจจุบันไม่เคยเกิดแล้วใครลิขิตครับคนลิขิตพ่อแม่บางทียังไม่คลอดลูกเลยมั่นตั้งแต่ในท้อง ในวิธีโบราณนั้นเขาเรียกว่าคนลิขิตปัจจุบันอะไรอะไรลิขิตครับที่คนลิขิตคนสร้างอินเทอร์เน็ตให้พวกคุณคนสร้าง message ให้พวกคุณและคุณก็ต่อเชื่อมกันให้โอกาสพวกคุณเจอกันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่คุณจะเจอความรักแต่หลังจากคุณเจอความรักแล้วความรักจะอยู่กับคุณตลอดไปหรือจะไม่อยู่คุณตลอดไปขึ้นอยู่กับคำว่าเราลิขิตแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณลิขิตคนเดียวความรักไปจากคุณแน่นอนคนที่ประสบความสำเร็จจำไว้นะครับต้องรู้จักรอโอกาสโอกาสมาต้องฉวยโอกาสและเมื่อได้แล้วต้องสร้างโอกาสที่ให้อยู่กันยืนยาวคุณอยากจะอยู่ใครสักคนหนึ่งให้ยืนยาวคุณสองคนต้องลิขิตกันเองว่าจะอยู่กันด้วยบุญวาสนาจะอยู่ด้วยกันด้วยชะตากรรม ถ้าอยู่กันแล้วมีแต่เอาแต่ใจตัวเองไม่ดูแลอีกคนหนึ่งไม่เอาใจใส่ไม่ take care ให้ดีถึงสร้างโอกาสให้ตายเขาก็ไปครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาเจอกันไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือไม่บังเอิญแต่พออยู่กันสองคนแล้วเริ่มพยายามเข้าใจกันพบกันครึ่งทางถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันให้อภัยกันแบบนั้นครับชีวิตก็ยืนยาวเริ่มต้นพรหมคงจะลิขิตหลังจากนั้นแล้วคุณนั่นแหละต้องลิขิตกันสองคนถ้าไม่ลิขิตให้ดีชีวิตก็ไม่เรียบเรียบ
เป็นยังไงคะพี่ภูมิ
ฟ้าอาจจะเปิดโอกาสให้เรานะครับ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยต้องคว้าโอกาสนั้นมาแล้วก็พัฒนามันขึ้นมานะครับ
ค่ะ
รักคืออะไร